ข้อที่ เก้า และอีกหนึ่งคนที่เรียกเสียงฮาในเรื่องนี้เลยก็คือมิสนะครับตุ๊กตาที่ตั้งท้อง ซึ่งตอนแรกนะครับที่วางจำหน่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เธอยังไม่ได้ถูกสร้างให้ท้องนะครับแต่ถูกสร้างมาเพื่อให้เป็นเพื่อนสนิทของบาร์บี้ซึ่งแมทเทลนะครับได้ออกแบบให้เธอแต่งหน้าบางลง แล้วก็มีสไตล์ที่ไม่ทันสมัยมากนัก จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับก็ได้ปล่อยเธอออกมาในชุดแต่งงานในรุ่น Wedding Day Miss นะครับซึ่งเจ้าบ่าวของเธอก็คืออลันนั่นเองและจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในครั้งนี้ก็คือในปี สองพันสอง นะครับที่มิดได้เป็นตุ๊กตาที่ตั้งท้องจากรุ่น Happy Family Miss and Baby ซึ่งก็ได้รับการวิจารณ์จากผู้ปกครองแล้วก็ลูกค้านะครับว่าเป็นตุ๊กตาที่ส่งเสริมการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น นั่นเลยมีการยกเลิกการจำหน่ายในเดือนธันวาคมของปี สองพันสอง แต่มิสนะครับก็ยังเป็นเหมือนลูกรักอีกหนึ่งคนของทางแมทเทลนะครับเพราะเธอได้กลับมาอีกครั้งในปี สองพันสิบสาม ในรูปแบบของแอนิเมชันนะครับจากซีรีส์